กดปั๊บ ดึงออก ท่าน 2 ทีจบเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องบดแล้วผมอยากจะแนะนำครอบครัว เครื่องบดกาแฟของ ยี่ห้อโอเบลจากประเทศอิตาลี โอเบลเนี่ยเป็นผู้ผลิตเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับ ที่เก่าแก่มากรายหนึ่งของโลกเลยนะครับ เขาเปิดโรงงานมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1953 เลยนะฮะนับถึงเวลานี้ก็ประมาณ70กว่าปี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมาตรฐานคุณภาพการผลิตของโอเบลเนี่ย ท่านมั่นใจได้เลยว่า จะได้รับเครื่องบดที่มีคุณภาพมาตรฐานบดกาแฟได้ดี และเรานำเข้าโอเบลเนี่ยจากอิตาลีมาให้ท่านเลือกหลายรุ่นมากเลย ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ทั้งขนาดเล็กที่มีโถพักขนาดเล็กที่เบิด on demand ขนาดใหญ่มีโถพักแล้วก็ขนาดใหญ่ที่มี on demand ขนาดใหญ่ที่ on demand ที่เรานำเข้ามาเนี่ย จะมีอยู่2รุ่นนะครับเป็นรุ่นเฟืองบดนะฮะ64 มิลกับเฟืองบด75 มิล นะฮะ ท่านสามารถตั้งนะ ปริมาณที่จะบด ออกมาได้เลยว่า1 single shot เนี่ยท่านจะ เอากาแฟกี่กรัมนะฮะอย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้งานอยู่ที่บ้านเนี่ยที่ออฟฟิศเนี่ย นะผมจะตั้ง1 single shot เนี่ยประมาณ12 กรัมนะครับ มันใช้เวลาบดประมาณ 4.4 วินาที ในขณะที่ double shot เนี่ยนะฮะผมตั้งเอาไว้ที่18 กรัม นะฮะใช้เวลาบดอยู่ที่ 6.2 วินาที ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ นะเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องบดที่มันมีความเร็วมากกว่านี้อีกแล้ว นะแค่กดเข้าไป อย่างนี้แล้วก็เปิดปุ๊บ มันบดออกมาให้ท่านเนี่ยปึ๊ดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ท่านได้ชงกาแฟ1แก้วแล้ว นะผมไม่ได้ใส่ให้มันเต็มที่หรอกเอาไว้ให้ท่านดู นะ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินแสนซื้อเครื่องบดกาแฟนะฮะ เอาแค่ระดับหลักหมื่นกลางลงมาก็ได้เครื่องบด75 มิลดีๆแล้ว หรือเครื่องบดที่มีโถพัก มันจะเหมาะสำหรับร้านกาแฟที่นะฮะ ท่านมีวอลลุ่ม ถี่มาก เข้าทีเดียว 5-6 แก้วเนี่ยท่านเปิดเครื่องยาวเลยนะเปิดมันก็จะบดออกมา ไว้ในโถเฉพาะในโถเนี่ยนะ มันเก็บได้อยู่ประมาณ200 กรัมอะครับ นะ10 แก้วแน่ๆ เวลาท่านจะใช้งานท่านก็ นะโยกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็แทมตรงนี้เลยก็ได้ครับ สะดวกรวดเร็วใช้เวลาไม่เกิน5 วินาทีท่านก็สามารถเอาไปชงได้เลย เห็นไหมฮะนี่คือความสะดวกคล่องตัวในการเลือกใช้เครื่องบดแต่ละรุ่น นะฮะหลายท่านเนี่ย จะ target มาเฉพาะ on demand อย่างเดียวผมมองว่านะถ้าท่านเลือกใช้งานให้ถูกนะครับท่านสามารถ อย่างนี้2 ทีจบเลยแล้วก็แถมมันอยู่ตรงนี้แหละครับนะฮะ ผมไปเที่ยวอิตาลี หรือประเทศไหนก็ตามที่คนบาริสต้าเขาชงกาแฟเร็วๆเนี่ย นะฮะ ผมไม่เห็นเขามาพิถีพิถันนะครับ ปัดจึ๊บๆแล้วก็ฟึบเลย ซึ่งในโถนะฮะตัวเนี้ยเขาจะมีตัว calibrate ให้เรา สามารถตั้งได้นะครับว่า1ปัดเนี่ยจะให้มันออกมากี่กรัม เห็นไหมฮะ ท่านจะสะดวกสบายมากถ้าท่านใช้เครื่องตัวนี้ นะในการชงกาแฟที่มี volume ในการชงต่อเนื่องสูงมากเพราะทุกครั้งที่ท่านมา กด on demand เนี่ยท่านจะต้องเสีย6 วินาทีแต่ในขณะที่ตรงนี้ท่านคิดดูสิครับปึ๊ดๆเนี่ยกี่วิ เร็วขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้น นะตัวนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานในอีกแบบหนึ่ง มาดูตัวเล็กบ้างนะ ตัวเล็กทั้งหมดเนี่ย เป็นไซส์ขนาดเฟืองบด50 มิล เหมาะสำหรับร้านกาแฟที่เป็นซุ้มกาแฟเล็กๆนะฮะที่มียอดขายไม่มากนับวันหนึ่ง30 40 แก้ว 50 แก้วท่านเลือกได้เลยนะครับ แบบมีโถพักนะเราก็จะมีทั้งแบบที่มี body เป็น นะพลาสติก ABS สีดำ นะหรือเป็นแบบที่มี body เป็นสแตนเลสนะ เงาแบบนี้เป็นสแตนเลส304 นะครับมาตรฐานของ OBEL เป็นอย่างนั้น นะเลือกได้จากจะได้เป็น ABS หรือ Stainless Steel นะฮะท่านเลือกได้เลย ก็เช่นกันครับ เครื่องบดที่มี โถพักเนี่ยนะ มันเหมาะสำหรับร้านที่มี volume กาแฟที่ท่านรู้ว่าเอาละครับช่วงเที่ยงนะจะมีลูกค้ามา ต่อเนื่องติดกัน 5-6 คน 7-8 คนเนี่ยท่านบดได้เลย นะในระหว่างที่ท่านชงอยู่เนี่ยท่านก็ปล่อยให้เครื่องบดทำงานชงเสร็จเคาะกากทิ้งเอามาปัดจึ๊กจึ๊ก2 ที เสร็จแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการซื้อเครื่องบดที่มีโถบดมันจะตอบโจทย์ในการเปิดร้านกาแฟนะฮะ ทีนี้ถ้าท่านที่อยากจะได้เครื่องบดไปใช้งานในบ้าน หรือ เป็นร้านกาแฟที่ต้องการเครื่องบดทางเลือกกาแฟตัวที่2นะฮะบดกาแฟเย็นตัวหนึ่งบดกาแฟร้อนตัวหนึ่งแน่นอน กาแฟร้อนของท่านเนี่ย แต่ละที่เนี่ยผมมั่นใจเลยครับเมืองไทยเนี่ย ขายกาแฟร้อนน้อยมาก ท่านอาจจะซื้อเครื่องบดขนาดเล็กหน่อย นะบดแบบ on demand กดพับ ดึงออกหยุดเห็นไหมฮะ มันจะตอบโจทย์ในการบดให้เหมาะสมกับการใช้งาน เลือกให้ถูกวิธีนะครับ เครื่องบดแบบ on demand นะฮะ เราก็มีให้เลือก3 body เป็นเหล็กสีดำ เป็นเหล็กสีเทา แล้วก็เป็น stainless steel มีให้ท่านเลือก นะเป็นไซส์เครื่องบด on demand นะขนาดเล็ก 50 มิล ไม่ต้องเสียเงิน 4-5 หมื่น 5-6 หมื่นซื้อเยอะๆนะครับ ผมว่า แค่นี้ตอบโจทย์แล้วใช้เครื่องบดอิตาลีมาตรฐานมีความทนทานแข็งแรง บดได้ความละเอียดสม่ำเสมอแล้วก็ทนทาน มาทดลองชมมาทดลองบดนะให้เห็นกับตาตัวเองที่ออฟฟิศของเราได้ ทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์ นะผมต้องการให้ท่านมาทดลองใช้งานดูก่อน ค่อยตัดสินใจซื้อ เพราะว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกนานเครื่องบดนะครับ สามารถ ดูได้ เครื่องบดไซส์เล็กเครื่องบดไซส์ใหญ่ เรามีให้ท่านเลือก อย่างเต็มที่ กราบขอบพระคุณที่ติดตามนะ Choice Coffee เราไม่เคย ทำให้ลูกค้าต้องจ่ายเงินมากแล้วได้ประสิทธิภาพหน่อย ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ